สวัสดีครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ แล้วมาดูรีวิวบน YouTube วนกันไปนะครับ หลังจากคลิปก่อนที่แอดมินได้รีวิวนาฬิกา Seiko ในคอลเลกชันของคอเป๊ปซี่นะครับ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน สาม รุ่น สาม เรือนนะครับ ของแอดมินเองไปแล้วนะครับ ครั้งนี้ก็จะมารีวิวนาฬิกาที่แอดมินได้เริ่มสะสมมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมนะครับ สองห้าหกสาม วันปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ ซื้อสะสมมาจนถึงวันที่ ห้า มีนา สองห้าหกสาม นะครับ ซึ่งเป็นเรือนที่ ห้า นะครับ ด้วยระยะเวลา สอง เดือนกว่าๆ ไม่ถึง สาม เดือนนะครับ แอดมินซื้อนาฬิกาไปด้วยกัน ห้า เรือนนะครับ โดยแบ่งออกเป็นนาฬิกา Seiko ที่เป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ solar chronograph หนึ่งเรือนนะครับ อันนี้มี capacitor อยู่ได้นานเป็น ห้าหก ปีเลยนะครับ จะวางทิ้งยังไงก็ใช้งานได้ ส่วนที่เหลืออีกสี่เรือนเป็นนาฬิกา automatic นะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่านาฬิกา automatic ถ้าใส่ไม่บ่อยทิ้งไว้นะครับ แม้ว่าเพียงจะแม้ว่าเพียงเรือนเดียวก็ทิ้งไว้นานก็จะทำให้นาฬิกาหยุดเดินนะครับ ต้องมาตั้งกันใหม่ไอ้นี่มีอยู่ด้วยกันสี่เรือน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีอุปกรณ์ช่วยที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับ นั่นก็คือกล่องหมุนนาฬิกานั่นเองนะครับ อันนี้ ฉะนั้นคลิปนี้แอดมินก็จะมารีวิวนาฬิกาคอลเลกชันของแอดมินเองนะครับ พร้อมกับกล่องหมุนนาฬิกาไปในตัวนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ อันนี้อย่างที่เห็นนะครับ เป็นกล่องหมุนนาฬิกาขนาด สี่บวกหก ครับ อย่างที่แจ้งไปแล้ว สี่ ตัวแรกก็คือหมุนได้พร้อมกัน สี่ เรือนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบ่งเป็น สอง แป้นนะครับ ซ้ายขวาแป้นละ สอง เรือนนะครับ หกบวกหกบวกหก ในที่นี้คือ หก ตัวหลังก็คือเป็นการใส่โชว์เก็บไว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีอยู่ด้วยกัน หก ช่อง ซึ่งก็วางเฉยๆไม่ได้หมุนนะครับ ถ้าต้องการที่จะให้หมุนก็สลับจากสี่เรือนอันบนลงมานะครับ แล้วก็เอาเรือนที่อยู่ด้านล่างขึ้นไปเพื่อให้หมุนนะครับ พอดีแอดมินซื้อนาฬิกา automatic มาพอดีนะครับ สี่เรือนด้วยกัน เดี๋ยวจะไล่ไปเลยนะครับ ตั้งแต่เรือนแรก แต่ขอ อันนี้ก่อนครับ เป็นนาฬิกาสวิตนะครับนาฬิกาใช้ถ่าน ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งอย่างถ้าใครดูคลิปแล้วก็แอดมินบอกว่า ไปซื้อถึงสวิตเซอร์แลนด์ด้วยตัวเองนะครับ พอดีไป ไป seminar นะครับสัมมนานะครับ ปี สองพันแปด นะครับ ก็ หลังเสร็จก็เที่ยวแล้วก็ไปซื้อนาฬิกาสวิตด้วยตัวเองนะครับ ได้อันนี้มาก็ใช้งานได้ครับ แม้ว่าจะมีร่องรอยการ กระแทกนะครับ ตกกระแทก แต่ก็ยังใช้งานได้ทนครับ ชอบมาก นี่ธงสัญลักษณ์สวิตนะครับ แล้วก็มี ขอบหน้าปัดเล็กๆ ไม่รู้อันไหนมันมัน หลุดออกมานะครับ แต่มันก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ เริ่มแรกที่แอดมิน เริ่มมาสะสมเป็นจริงเป็นจังก็คือ อย่างที่บอกคืนวันที่หนึ่งมกราคมคือคืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาต่อวันที่หนึ่งมกรานะครับ อันนี้ครับแอดมิน ซื้อ เจ้า Seiko Solar Chronograph ขอบเป๊ปซี่มานะฮะ สวยมีกันน้ำได้สองร้อยเมตร มีอยู่สามปุ่มนะครับ เดี๋ยว ใส่ให้ดู อันนี้ครับ อ่า อันนี้ นะครับ ก็จะ หนักๆหน่อยร้อยถ้าจำไม่ผิดหนึ่งร้อยแปดสิบเก้ากรัม นะฮะ ไม่ต้องสนใจว่าเราจะวางทิ้งไว้ นานเพียงใดนะครับ แต่ขอให้มีแสงแสงอะไรก็ได้ฮะ แสงไฟแสงจากหลอดนีออน หลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ มันก็จะมีพลังงาน ไม่หยุดเดินนะครับ ไม่เหมือนนาฬิกา automatic นะครับ อันนี้ เรือนแรกที่แอดมินเริ่มมาสะสมแล้วนะครับ ก็คือ คืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาต่อวันที่หนึ่งมกรานะครับ ถือเอาฤกษ์เอาชัยเป็น นาฬิกาเรือนแรกที่แอดมินซื้อมาสะสมให้รางวัลตัวเองนะครับ อ่าโอเค วางไปก่อนนะครับตรงนี้ เรือนที่สองนะครับ เรือนที่สองก็เรียงกันไปเลย ก็จะเป็นเรือนนี้ครับ อันนี้ นะครับ เป็นนาฬิกาตัวที เป็นนาฬิกา Seiko SKX ศูนย์ ศูนย์ เก้า เค สอง นะครับ ไปค้นข้อมูลมาว่าเลิกผลิตแล้วนะครับ พอดี เล็งๆไว้ ร้านร้านหนึ่งนะครับ พอลดราคาก็ซื้อมาเลยนะครับ สั่งซื้อมาเลย ก็สั่งซื้อมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกรานะครับ ยี่สิบเจ็ด มกราคม แล้วก็อีกไม่นานไม่กี่วันก็ก็หมดนะครับ อันนี้แอดมินใส่ให้ดู เป็นขอบเป๊ปซี่อีกเหมือนกัน เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ขอบเป๊ปซี่ อันนี้สวยงามครับ ดำน้ำได้ลึก สองร้อย เมตรนะครับ อันนี้อ่ะ โอเค เป็นเรือนที่สองแล้ว นะครับ ต่อไปเรือนที่สาม เรือนที่สามก็คืออะไรครับ นี่เลย นะครับ เรียงกันไป เรือนที่สามเป็น Seiko Five Sports ใหม่นะครับ คราวนี้กระโดดมา Five Sports ใหม่แล้ว เห็น เห็น เขารีวิวกัน ซึ่งไม่ค่อยมีนะครับ สีรุ่นนี้สีแดง ออกออกไปทางแดงเลือดหมู แต่ก็ไม่เชิงแดงเลือดหมูเท่าไหร่ มันจะสดกว่านะครับ ก็ตั้งใจเลยว่าต้องซื้อมาให้ได้ ก็หาหาของยากพอควรครับ พอดี ร้านร้านแรกนะครับ เป็นร้านแรกที่ซื้อนาฬิการ้านเดียวกัน พอมีของก็สั่งซื้อเลยนะครับ วันที่สามกุมภาครับ จำไม่ผิดคือวันที่สามกุมภานะครับ อันนี้เนื่องจากมันไม่ได้มีเป็นคล้อง มัน สายมันแยกออกจากกันก็เลยต้องเอาไอ้ตัวนี้มา มาติดนะครับ SRPD หกสิบเก้า K หนึ่ง นะครับ เป็นเรือนเดียวของ แอดมินที่ไม่ต้องไป ร้านนาฬิกาเพื่อเอาข้อออกครับ เพราะว่ามันสามารถปรับ ความยาว ของสายนาฬิกาตามขนาดข้อมือของเราได้ด้วยตัวเองนะครับ ตรงนี้ เป็นรุ่นเดียวเลย สวยงามมากครับ ชอบ ชอบมากเลยสีแดง นะครับ สีแดงบางคนก็บอกว่าเป็นแดง แดงวาย นะครับ ไวน์แดงก็แล้วแต่นะครับ แต่มันเลือดหมูมันก็ไม่เชิงนะครับ อันนี้ อ่ะ อันนี้เป็นเรือนที่สอง จะบอกว่าแอดมินนึกยังไงก็ไม่รู้ก็ อยู่ดีก็มา มา เก็บสะสมครับ ทุกทีก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ อ่า อันนี้ไป วางตำแหน่ง ปึ๊บ อันนี้กล่องหมุนนาฬิกานะครับ ถ้าวางไม่แน่นมันก็จะตึกกล่องหมุนนาฬิกา เป็นแบบ สี่บวกหก ซึ่งอย่างที่เห็นก็คือ หมุน สี่เรือนพร้อมกันนะครับ หมุนสี่เรือนพร้อมกัน แล้วก็ อีกหกเรือนก็คือวางโชว์ไว้นะครับ อันนี้ อันนี้พอมันถึงรอบมันก็หมุน หมุน ด้วยกันสองนาทีนะครับ แล้วก็หยุดหกนาที แล้วก็กลับมาหมุนอีกสองนาที แต่ แต่จะหมุนในทิศทางตรงกันข้ามนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปมัน มันก็จะหมุนตามเข็ม ไม่ได้หมุนทวน ทวนเข็มนะครับ เรือนที่สามจะเป็นเรือน เรือนไหนครับ จริงๆ เรือนที่สาม เป็น สีเขียวนะครับ สีเขียวหัวเป็ดนะครับ เอ่อ อย่างที่รีวิวฉบับเต็มไปแล้ว แต่พอดี แอดมินไปซื้อเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพอได้รับสินค้ามา ไม่ใช่เรือนนี้นะครับ ได้รับสินค้ามาแล้วมาดูไอ้ตัว วันนะครับ ก็คือ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยครับ จริงๆมันต้องเป็นภาษาอังกฤษกับเลขโรมันนะครับ อย่างที่รีวิวบอกไปแล้วว่าได้เป็นภาษาแขกหรือภาษาอาหรับก็ก็คืนไปนะครับ ไม่น่าเชื่อว่ามันเป็นก็คือเป็นร้านเดียวร้านเดียวกันที่ซื้อเรือนที่หนึ่ง แล้วก็เรือนที่สามนะครับ ไม่น่าเชื่อ ครับ ได้มาก็ก็คืนเลยนะครับ ไม่เอา ไม่ใช่จากศูนย์ Seiko ไทยนะครับ โอเค แล้วก็หลังจากนั้นก็ ดูไปเรื่อยๆครับ ต่อไปเป็นเรือนที่สี่ กลายเป็นว่าไอ อันนี้ครับ เป็นเรือนที่สี่ ก็คือกลายเป็นว่าไอเป๊ปซี่นะครับ ขอเป๊ปซี่ของ Five Sports ใหม่นะครับ ซีรีส์ Five Sports ใหม่ อันนี้ มันดันลดราคานะครับ ก็เลยอ่ะลดถ้าอย่างนั้นก็อ่ะจัดไปแล้วกัน นะครับ จัดไป อันนี้ SRPD 53K1 รหัส นะครับ ก็ลองใส่ให้ดู อันนี้ครับ ก็สวยงาม นะครับ ตอนแรกว่าจะไปเปลี่ยนสายเป็น Jubilee เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้ก่อน สายนี้มันก็โอเคอยู่ แล้วก็ไม่อยาก ยังไม่อยากไป ไปทำอะไรเกี่ยวกับไอตัวเรือนนาฬิกานะครับ ก็เลยชะลอไว้ก่อน อันนี้ อันนี้เป็นเรือนที่สี่นะครับ เป๊ปซี่นะครับ ก็กลายเป็นว่ามีเป๊ปซี่ ในคอลเลกชันสามเรือนแล้วครับ หนึ่ง สอง นะครับ SKX ศูนย์ เก้า เค สอง แล้วก็สามนะครับ เป๊ปซี่ Five Sport อ่า อ่า ปึ๊บ เรือนสุดท้ายนะครับ เรือนสุดท้าย ก็คือ เรือนนี้นั่นเองนะครับ สีเขียวหัวเป็ดนะครับ มาลาดสีเขียวหัวเป็ด โอ้ยชอบมากนะครับ ชอบมากๆ คือแบบเอ้ยยังไงยังไงต้องซื้อให้ได้นะครับ อันนี้ก็ไปได้ อย่างที่เห็นในรีวิวที่ผ่านมานะครับ ก็ไปได้เป็นร้านที่สามนะครับ ร้านนาฬิการ้านที่สาม ซึ่งร้านนี้ชมเลยว่าดีมากนะครับ แอดมินไป เข้าไปใน ไลน์ แอดของของทางร้าน เพราะแอดมินเองก็ใช้ ไลน์ แอด แล้วก็รู้ว่ามันมีฟังก์ชันที่ว่าสามารถบันทึกโน้ตได้ว่าลูกค้าเรา จองอะไรไว้หรือให้เตือนอะไรอย่างเงี้ยก็ไปบอกเขาบอกว่าถ้าไอ้สีเขียวหัวเป็ดอันเนี้ย SRPD 61K1 มาถึงเมื่อไหร่ช่วยช่วยแจ้งด้วย ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาจะแจ้งหรือเปล่า ไม่น่าเชื่อครับ พอมาถึงเขาก็แจ้ง พร้อมกับถ่ายรูปใบเสร็จที่ทางร้านเขาสั่งมาจากศูนย์ Seiko ไทยนะครับ ให้ดูว่าแท้แน่นอนก็ ดีมากๆครับ ประทับใจเลย นี่บอกเลยว่าประทับใจมาก ทั้ง ทั้งการบริการนะครับ แล้วก็ทั้ง ไอ้เจ้าความสวยงามของรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ สวยก็สั่งซื้อนะครับ วันที่เป็นวันที่ ห้า มีนานะครับ จริงๆสั่งซื้อสองครั้งร้านเดิมนะครับ สั่งวันที่สาม พอพอวันที่สาม คิดว่าราคามันมันโปรโมชั่นแล้ว สาม เดือนสาม แต่กลายเป็นว่าพออีกวันหนึ่งมันดันลดมากกว่าราคาโปรโมชั่นก็เลย ยกเลิก ครั้งแรกที่สั่งไปแล้วก็สั่งวันที่ห้านะครับ ได้อันนี้มา ก็แจ้งเข้าไปก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะเราเพราะว่าเราสั่งอยู่แล้วนะครับ อันนี้ สวยงามครับ สวยงามมากๆเลย ชอบ คราวนี้ก็กลายเป็นว่า <laughs> มีนาฬิกา automatic อยู่ด้วยกัน สี่เรือน แล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์หรือ solar chronograph อีกเรือนหนึ่ง ไอโซล่า อันนี้มันไม่มีอะไรหรอกครับ หมายความว่า มันไม่ต้องไปกังวลอะไรมาก พอ ไม่ยังไม่อยากใส่ทิ้งไว้นานๆ มันก็ มันก็เดินของมันอยู่ เพราะมันมี capacitor เหมือนถ่านอยู่ นะครับ แต่ไอไอสี่เรือนนี้สิครับ สี่เรือนนี้มันเป็นนาฬิกา automatic คือพอได้มาหนึ่งเรือนอ่าแอดมินก็ใส่ นะครับหนึ่งเรือนอย่างที่บอกก็คือ ได้เรือนนี้มาก่อนแอดมินก็ใส่ใส่ ได้มาสองเรือนอ่าเป็นอันนี้ก็ใส่สลับกันมันก็ยังพอได้อยู่ใส่สลับกันนะครับ ใส่สลับกันมันก็ยังเดินได้อยู่ พอมาได้เรือนที่สาม เริ่มครับ เริ่มที่จะ รับรู้ว่ามันไม่สามารถใส่สลับกันแล้วทำให้มัน ไม่หยุดเดินได้นะครับหมายถึงว่ามันก็จะมีช่วงระยะเวลาของเรือนใดเรือนหนึ่ง นะครับที่ปล่อยทิ้งไว้นานจนมันไม่มีพลังงานจนหยุดเดินยิ่งสี่เรือนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย นะครับมัน เอ่อมันหยุดเดินได้อยู่แล้วหนึ่งเรือนสองเรือนสามเรือนนะครับ ก็ลองทำ พอ กลับมาใช้อ่ากลับมาใช้กล่องหมุนนาฬิกาก็จบ นะครับไม่มีปัญหา จะ ใส่ตอนไหนก็ได้ไม่มีปัญหาจะ อีกสองวันอีกสามวันหยิบมาใส่ได้หมดนะครับจะใส่สีแดงอันนี้ ตลอดโดยยังไม่ใส่สีอื่นก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราใส่ในกล่องหมุนนาฬิกาแล้วมันก็มันก็เหมือนกับ ข้อมือเราเคลื่อนไหวนะครับอันนี้มันก็หมุนเคลื่อนไหว แม้ว่าจะสองนาทีมันก็เก็บพลังงานได้นะครับหมุน หมุนในแนวเอียงนะครับเพื่อให้ลูกตุ้มข้างในมันทำงาน นะฮะแค่นี้ก็เพียงพอเพื่อเพื่อจะเป็นการเหมือนกระชาร์จพลังงานเข้าไปนะครับ ตามหลักกลไกที่อยู่ข้างในนะครับก็สบายใจไม่ต้องมาคอยใส่บางทีไม่ใช่บางทีครับก่อนก่อนหน้าที่แอดมินลองโดยไม่ใช้กล่องหมุนนาฬิกา คือตอนนอนก็ใส่ครับเพื่อให้มันแบบอย่างน้อยมันก็คือมีการเคลื่อนไหวของมือนะครับเพื่อไม่ให้มันหยุดเดินนะครับ แต่ถ้ามีกล่องหมุนนาฬิกาก็ทำให้เราสะดวก สะดวกตัดตัดเรื่องว่าเราต้องหยิบมาใส่บ่อยๆได้เลยนะครับเพราะว่าเราไม่ใส่เราก็ เราก็ใส่ในกล่องหมุนมันก็หมุนของมันไปเรื่อยๆเติมพลังงานไปเรื่อยๆตามนี้ครับ นะครับก็จะเป็นคลิป รีวิว นะครับทั้งนาฬิกาที่แอดมินเริ่มกลับมาสะสมอีกครั้งหนึ่งนะครับ พร้อมกับ รีวิวกล่องหมุนนาฬิกา ไปด้วยกันนะครับก็จะได้เห็นว่าไม่ต้องกังวลถ้าเรามีนาฬิกา automatic หลายเรือนอย่างเช่น maximum สี่เรือนอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะ สลับสับเปลี่ยนใส่เรือนไหน เรือนใดก็ได้อีกอีกเรือนอีก สองสาม เรือน วางทิ้งไว้ก็ไม่มีปัญหา ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหยุดเดินเพราะว่ามันจะได้รับพลังงานจาก การเคลื่อนไหวของการหมุนของกล่องนาฬิกานั่นเองนะครับ โอเคครับก่อนจะจบกันก็ถ้าคิดว่า คลิปมีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดถูกใจและกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก่อนจากการอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับแล้วเรา จะฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ